ชาวเขมรไม่ยอมจบ จะยัดเยียดวัดภูม่านฟ้าก๊อปปี้นครวัดให้ได้ กลายเป็นประเด็นร้อนอย่างต่อเนื่อง กับกรณีชาวกัมพูชาอ้างว่าศิลปะของโบราณนครวัด ถูกวัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยลอกเลียนแบบ สร้างความไม่พอใจให้กับชาวเขมรทั้งประเทศ จนล่าสุดมีเขมรหลายคนเริ่มเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ความจริงให้เห็นกับตา แม้จะมีหน่วยงานของกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบหลายครั้งแล้วก็ตาม รวมถึงมีการชี้แจงจากเจ้าอาวาสวัดภูม่านฟ้าเมื่อหลายปีก่อน สำหรับวัดพระพุทธบาทศิลา หรือวัดภูม่านฟ้า เริ่มมีการสร้างปราสาทเมืองศรีหนคร มาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งตอนนั้นจะยังเป็นสำนักสงฆ์ก่อนจะได้รับอนุญาตให้สร้างเป็นวัดเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในปีดังกล่าวเริ่มมีดราม่าจากฝั่งกัมพูชาว่าการออกแบบปราสาทลอกเลียนมาจากนครวัด และเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ล่าสุดสำนักข่าวและสื่อโซเชียลของกัมพูชา มีการยกประเด็นนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ปลุกกระแสให้ชาวเขมรมองว่าไทยอยากเป็นกัมพูชา ไม่เห็นด้วยกับลักษณะการออกแบบของสิ่งก่อสร้างดังกล่าว โดยชาวเน็ตกัมพูชาส่วนใหญ่อ้างว่า อาณาจักรศรีหนครมีความคล้ายคลึงกับปราสาทนครวัดนครธม ซึ่งเป็นศาสนสถานสำคัญของโลกในประเทศกัมพูชา สำหรับวัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งใจสร้างเมืองศรีหนครเป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัด ทางด้านสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ไปยังวัดพระพุทธบาทศิลา เพื่อตรวจสอบสิ่งก่อสร้างภายในวัดที่กำลังเป็นกระแสในสื่อโซเชียลกัมพูชา โดยจากการตรวจสอบพบว่า ภายในวัดดังกล่าวกำลังมีการก่อสร้างปราสาทหินหลายหลัง เพื่อประดิษฐานพระพุทธรูปของทางวัด โดยปราสาทหินแต่ละหลังก็จะมีการแกะสลักลวดลายที่แตกต่างกัน รวมถึงพระมหาเจดีย์ สถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งส่วนใหญ่สร้างขึ้นจากหินทราย เจ้าอาวาสวัดภูม่านฟ้าชี้แจงว่าการก่อสร้างเมืองศรีหนครแห่งนี้ เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงการก่อสร้างปราสาทหินของคนโบราณในอดีต และคนสมัยปัจจุบันเข้าด้วยกัน ซึ่งจะแตกต่างกันเพียงเทคโนโลยี หรือเครื่องจักรที่นำมาใช้ ทั้งอยากให้เมืองแห่งนี้เป็นวัตถุที่สืบทอดให้เห็นถึงเจตนาและความศรัทธา ยืนยันว่ารูปแบบการก่อสร้างเกิดจากจินตนาการหรือนิมิต ส่วนรูปทรงปราสาทหลายๆแห่งก็จะคล้ายคลึงกันอยู่แล้ว ซึ่งในประเทศไทยเองก็มีเป็นร้อยๆปราสาท จึงไม่ใช่เป็นการเลียนแบบกัมพูชา โดยนำรูปแบบที่สวยงามของแต่ละสถานที่มาประยุกต์ เช่นปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพนมรุ้ง หรือบูโรพุทโธของอินโดนีเซีย และปราสาทพระปรางสามยอดศิลปะละโวลพบุรี ไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัดนครธม ตามที่ชาวเขมรเข้าใจ ซึ่งทางวัดไม่ได้มีแบบแปลนที่ชัดเจน คือนึกจินตนาการอะไรออกก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ ส่วนความเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้าน มีเอกสารของกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์ของราชอาณาจักรกัมพูชา ถูกนำมาเผยแพร่ข้อความการแถลงข่าว กรณีการก่อสร้างวัดในจังหวัดบุรีรัมย์ของประเทศไทย เนื้อหาโดยสรุประบุเอาไว้ว่า การก่อสร้างวัดดังกล่าว ไม่ได้มีการลอกเลียนแบบการก่อสร้างนครวัด หรือวัดโบราณในกัมพูชา จะมีเค้าโครงและออกแบบเองตามสถาปัตยกรรมของวัดในบางพื้นที่ ซึ่งทางการของกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบถึงสองครั้ง ตามคำร้องขอของชาวเขมร แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามีส่วนใดที่เลียนแบบมาจากนครวัด นอกจากการจับตาดูจนกว่าการก่อสร้างจะเสร็จสิ้น แต่อย่างข้อมูลที่เปิดเผยไปแล้วข้างต้นว่า เมืองศรีหนครเริ่มสร้างมาไม่ต่ำกว่า แปด ปีก่อน จนถึงปัจจุบันก็ยังต่อเติมอีกหลายส่วน จากการสำรวจของทีมงาน Amazing ASEAN เราพบว่าพื้นที่ในการก่อสร้างมีขนาดค่อนข้างใหญ่ เห็นปราสาทที่ขึ้นเป็นรูปร่างแล้ว และที่กำลังวางฐานรอการขึ้นแบบอีกมากมาย ซึ่งกว่าจะสิ้นสุดการก่อสร้างคงต้องรออีกหลายปี อย่างที่เจ้าอาวาสบอกเอาไว้ตอนให้สัมภาษณ์ คือนึกจินตนาการอะไรออกก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทางการกัมพูชาเข้ามาตรวจสอบนั้น ชาวเขมรไม่สามารถรับความจริงได้ว่าเมืองศรีหนครไม่ได้เลียนแบบอังกอร์วัด ทำให้เขมรหลายคนเดินทางมายังวัดดังกล่าว เพื่อพิสูจน์ความจริงด้วยตัวเอง และปั่นกระแส fake news ให้ชาวกัมพูชาหลงเชื่อสืบต่อกันไป โดยชุดความคิดของชาวเขมรมีการคอมเมนต์ไว้แบบนี้ พวกสยามเก่งมากในการขโมยวัฒนธรรมเขมรของเรา ว่าแต่ทำไมกระทรวงถึงดำเนินการได้แค่นี้ ไม่มีแผนในการหยุดเรื่องนี้บ้างหรอ ทำไมภาครัฐถึงไม่ระงับการสร้างวัด เราควรต้องฟ้องร้อง อีกคนบอกทำไมไทยมีเงินสร้างวัดเยอะจัง ทั้งที่สยามเป็นโจรปล้นแผ่นดินเขมร แถมตอนนี้ยังขโมยนครวัดไปสร้างในประเทศตัวเอง เราต้องกำจัดมันออกไป ฉันเชื่อว่าสักวันมันจะล่มสลายลง ชาวเน็ตเขมรบอกเราต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง ต่อไปเราอาจเจอหนักกว่านี้หลายร้อยเท่า นี่ก็ก๊อปปี้นครวัดเขมร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันจะเป็นของเขมร หากไทยสร้างโดยไม่ได้รับอนุญาต จำไว้ว่าศิลปะเขมรที่คิดค้นโดยวิศวกรเขมร มีมาก่อนที่ไทยจะรวมกันเป็นประเทศอีก ในยุคอังกอร์หรือยุคก่อนอังกอร์วัด ทั้งหมดมันไม่ใช่ของคนไทย กัมพูชามีสิทธิ์ฟ้องยูเนสโก โดยเฉพาะอัตลักษณ์ของชาติ ซึ่งเป็นวิญญาณของบรรพบุรุษชาวเขมร ในฐานะพลเมืองเขมร ฉันขอต่อต้านการสร้างวัดแห่งนี้ และฉันหวังว่ารัฐบาลจะดำเนินการกับเรื่องนี้ถึงที่สุด เนื่องจากมันเป็นปัญหากระทบด้านชื่อเสียงของกัมพูชา สุดท้ายบอกพวกเขาเริ่มสร้างตอนนี้ แต่ในอีก สองถึงสามร้อย ปีข้างหน้า มันจะโบราณ ซึ่งไม่รู้ตอนนั้นอังกอร์วัดของเราจะเหลืออะไรบ้าง ส่วนคนไทยก็เข้ามาแสดงความเห็นในเรื่องนี้เช่นกัน หลังวัดภูม่านฟ้ากำลังเป็นที่พูดถึงในกัมพูชาอย่างกว้างขวาง คนแรกบอกขอบคุณที่มาเที่ยวชมวัดของไทย แต่รอให้สร้างเสร็จก่อนก็ได้ ภูมิใจที่เห็นชาวเขมรตื่นเต้นกับวัดไทย คนไทยบางคนยังไม่รู้เลยว่ากำลังสร้างวัดนี้ แต่เขมรรู้กันทั้งประเทศแล้ว มีคนมาตอบกลับว่าใช่เลย เราคนไทยแท้ๆ ก็เพิ่งรู้ว่ากำลังสร้างวัดใหญ่โตขนาดนี้ ก็เพราะพวกเขมรดิ้นแรงนี่แหละ ติดตามส่องไทยทุกย่างก้าวจริงๆ ขอบใจเขมรที่ช่วยโปรโมทวัดไทยของเราให้คนรู้จักมากยิ่งขึ้น ถัดมาบอกเขมรอย่าลืมเดินทางไปประเทศจีนนะ ไปตรวจสอบนครวัดสาขาสองด้วย อีกคนตอบกลับเขมร คงไม่กล้ายุ่งกับจีนหรอก เดี๋ยวพวกเขาไม่ให้ยืมเงิน คนสุดท้ายเผยว่า ขอบคุณที่ช่วยโปรโมท เชิญเที่ยวไทยให้สนุกครับ ชาวบุรีรัมย์ยินดีต้อนรับ ไปเที่ยวปราสาทเขาพนมรุ้ง และปราสาทหินเมืองต่ำด้วย และก็ต่อด้วยปราสาทหินพิมาย ไหนๆมาเมืองไทยแล้วก็เที่ยวให้คุ้มค่าไปเลย และก่อนจบทริปก็ไปชมพระปรางสามยอดที่เมืองละโวด้วย ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Amazing ASEAN เพื่อพูดคุยกันในประเด็นต่อไปครับ